ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mini World Block Art นะครับใน map One Piece อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้นะครับก็ Mini World Block Art หลังจากคราวที่แล้วแบบผมอัดคลิปไปใช่ไหมก็แบบไม่ได้เล่นกันนานมากแล้วนะครับประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ได้นะครับ วันนี้ก็กลับมากันมาเล่นนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็ map เดิมเลยทุกคนคราวที่แล้วเราเล่นผลอะไรไปนะเล่นผลอันนี้ปะยางยืดไปใช่ไหมวันนี้นะครับก็จะมาเล่นอีกผลหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เป็น map เดิมนะครับใครสนใจอยากมาเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับอย่างแรกคือต้องมีตัวเกมก่อนก็คือเป็น Mini World Block Art นะครับผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใน description แล้วนะครับก็โหลดเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เขาเรียกว่าเป็นห้องนะครับเป็นชื่อของคนทำไว้นะครับก็จะสามารถมาเล่นได้กันอย่างนี้ได้นะครับผมโอเคอันนี้มันเป็นที่เก็บผลปีศาจเนาะ บางทีอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเพราะไม่ได้เล่นนานนะครับโอเคเอาวันนี้ผลอะไรดีวะโอ้ทุกคนดูดิมีหลายผลนะครับ น่าสนใจดีนี่อันนี้ผลอะไรอ่ะผลโอเปเหรอโอเควันนี้ผมต้องหาผลอะไรที่เป็นแบบแจ่มๆนิดนึงนะครับเช่นเป็นผลสายฟ้าดีไหมอันนี้โกโลเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา วันนี้ผมอยากเล่นมานานแล้วทุกคนนี่เลยผลกุละนะฮะ โอ้ ดูผลดิหน้าตาอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวขอโยนดิโยนได้ไหมโยนนี่ครับก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนี่คล้ายๆเป็นน้ำแข็งใสนะฮะโอเคมีอาวุธให้เราหรือเปล่านะครับขอดูก่อนสิผมต้องเอาเนื้อไปเพิ่มนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้มีพวกฮาคินะวันนี้ผมจะไม่ใช้ฮาคินะครับผมเตรียมเงินไปด้วยนะครับ เผื่อเราอาจจะต้องไปใช้อะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้มีเสียงน้ำอะไรไม่รู้ อุ้ยดูสิทุกคนอันนี้เป็นกล่องเนาะนี่สุ่มเผ่าไง โอเคนี่ครับผมนี่ทวนของหนวดขาว ใช่ไหมอุ้ยใช่แน่นอนครับดูอู้ อะไรอ่ะ <laughs> ทุกคนดิเฮ้ยสุดยอดปะล่ะ ดูเอ้ยดูโหแล้วผมก็ใส่มัดคอตสุดน่ารักมาด้วยนะครับเป็นเผ่ามนุษย์เงือก <laughs> ทุยไม่ใช่ โอเคนี่นะครับรู้สึกว่าไอ้นี่นะครับจะมีอู้ skill อ่ะ เฮ้ย skill ของหนวดขาวอ่ะเป็นเหมือนปล่อยคลื่นออกไปวินั่นซันจินี่เดี๋ยวเราต้องไปกวนซันจินะครับใน part นี้นะโอเคขอปล่อยให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนนะ อะเจ้าโอ้โหอะไรอ่ะ อุ้ยนี่มันคลื่นกระแทกวะเนี่ย ใช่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 โอเค นะครับเดี๋ยวเรามาลองเลยดีกว่านะครับก็อย่างแรกนะครับทุกคนกิน โอเคตอนนี้เราได้ skill มานะครับก็รู้สึกว่าจะมีอยู่หลาย skill นะครับผม อึ๊บ โอเคตอนนี้เรามีหลายท่ามากเดี๋ยวผมจะเก็บไอ้พวกนี้ไว้นะครับเพราะว่าพวกนี้ผมไม่ได้ใช้นะทุกคน โอเคนี่นะครับก็มีหลายท่ามากนะครับดูนะครับว่ามันเป็นท่าที่แปลไทยหมดแล้วนะครับใครแบบไม่เก่งภาษาก็สามารถมาใช้ได้นะครับ โอเคมีทั้งหมด4ท่านะครับท่าแรกเป็นท่าสึนามินะฮะท่าที่2ชื่อว่าท่าอะไรวะเนี่ย ควบคุมลม <laughs> คืออะไรวะท่าที่3เป็นท่าสะเทือนพื้นนะครับท่าที่4เป็นสะเทือนอากาศนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่เจ๋งอยู่น่าดูโอเคเดี๋ยวเรามาลองเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มาผมจะเล่นในมุมมองนี้นะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับผมโอเคท่าแรกนะฮะ ใช้ไปเลยวิสึนามิ โอ้โห ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้สึนามิน่ะเราเป็นปลาทำไมมัน <laughs> ไอ้ปลามันโดดอะ โอ้สึนามินี่คือก็ cooldown นานมากนะทุกคนดูดิประมาณ30วิอ่ะก็เป็นเหมือนสร้างคลื่นสึนามิออกมานะคลื่นยักษ์อะเนาะ โอเคท่าที่2นะครับ โอ้โหเสียงอย่างดังอะตุ้ม เฮ้ยท่าอะไรนะอันนี้มันเหมือนระเบิดปะ วิน่าจะแรงน่าดูนะครับโอเคท่าที่3นะครับโอ้โห พื้นดินนี่แบบกระเด็นอะกระเด็นกระจายหมดเลย โอเคได้4นี่ โอ้โห แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวกันแต่ใช้ได้เหมือนกันเป็นคลื่นกระแทกนะครับ สุดยอดไปเลย โอเควันนี้ก็เดี๋ยวจะออกเรือนะครับไปสู่แกนไลน์นะครับต้องซื้อเรือก่อนนะครับอย่างต้องซื้อเรือก่อนอ๋อเรือต้องใช้เงินเนี่ยโอเคปกติเนี่ยคือเขาต้องไปฟาร์มเวลหรือว่าไอ้ไปทำ mission แล้วก็ได้ตังค์ใช่ไหมแต่คืออันนี้ผมสายรีบนะฮะสายรีบแล้วก็ขโมยเงินมาเลย <laughs> ขโมยเงินมาเลยกินนั่น โอเคโอ้โหได้ buff มาด้วยนะครับนี่ครับสายรีบนะครับเราก็ซื้อเรือมา ซื้อเรือไม้มา1ลำนะครับ โอเคตอนนี้เราจะไปสู่แกนไลน์เอ้าเรือโดดขึ้นไปโอเค นะครับสิ่งที่เราจะไปวันนี้เราจะไปแวะอาราบาต้าก่อนไหมผมจะไม่แวะนะครับเดี๋ยวผมจะไปสู่แกนไลน์เลยนะครับ ผมก็ลองเล่นมานิดนึงแล้วนะครับน่าจะตรงนี้ปะไปแกนไลน์โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะรอดได้หรือเปล่านะฮะไม่แน่เราอาจจะโดนตบแล้วก็เดี้ยงไปเนาะ โอเคนี่นะครับเขาบอกว่าไปที่แกนไลน์นะครับต้องมีตังค์ด้วยนะครับผมเตรียมตังค์มาพร้อมแล้วนะครับอ้าวนี่อะไรวะ โอ้ฟุบฟุบโห warp ไปเหรอ เฮ้ยนี่มัน warp อย่างงี้อ๋ออันนี้คือทางกลับนะครับอ๋อโอเคนี่อะไรอะ save ปะ โอเคแต่ตอนนี้คือเรือผมหายอะ <laughs> ชิบหายเฮ้ยผมต้องว่ายน้ำไปแล้วคือผมกินผลปีศาจอะไม่จะรอดปะวะวิว่ายได้ครับ โอ้ผมเป็นน้องปลาไง เกี่ยว <laughs> อุ้ยดูดิดูดิผมมันจุ่มอยู่อะ อุ้ยดีนะเราใส่มัดคอตมานะครับแต่จริงๆมัดคอตไม่ช่วยเลยนะ มันก็ไม่ต่างกันปะวะโอเคไอ้นี่น่าจะเป็นอะไรอ่ะดินแดนทะเลทรายวะ เฮ้ยมันต้องมีคอโคได อันนี้อะไรอาราบาต้าแบบหรือมันคืออะไรอะ ไม่ ไอเมื่อกี้ผมพูดผิดนะทุกคนมันไม่ใช่อาราบาต้านะครับมันคือบาลติเย่นะฮะอันนี้น่าจะเป็นอาราบาต้านะครับอันนี้อะไรอะ เฮ้ยกล่องเหรอเฮ้ยกล่องสุดผลปีศาจ ว้าวสุ่มดิโอ้โหมากูเอาแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ทุกคนเก็บไว้พาหน้า สวยครับทุกคนผมสุ่มได้ผลมากูอ่ะ นี่มันดินแดนแห่งทะเลทรายนี่ อันนี้ครับรับ quest โอ้โหเวลมันอย่างสูงเลยอ่ะ ไปจัดการโจรทะเลทรายหน่อยสิเรียบร้อยรับเรียบร้อยนะครับ ต่อยมัน อุ้ยไม่ตายอ่ะโอ้โหมันตายก็บ้าทุกคนเอาดิโอ้โห ออกมาสู้กัน บิน <laughs> อุ้ย <laughs> โอเคตูเก็ตละ ทุกคนเมื่อกี้คือผมไปใช้ skill ใส่ไอ้พวกไอ้ NPC ที่มันแบบ quest ไงแล้วคือมันก็ skill ใส่ผมทีเดียวตุ้ม โหตอนนี้รู้สึกว่าเวลเราจะน้อยนะครับโหมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่โหดขึ้นนะฮะแล้วชุดเกราะอะไรเราก็ไม่มีอะไร ผมว่าอันตรายอย่าไปสู้เขาดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนผมจุ่มน้ำอยู่ใช่ไหมมันก็มีเสียงด้วยอ่ะ ไอ้ทุกคนอันนี้อีกแล้ว ว้าว ตีมัน ผลปีศาจ drop มาด้วยอะสุ่มดิ ตึดึงอ้าว เฮ้ยไปดีกว่าทิ้ง ไม่ไหวโอเคเราทิ้งไป เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแป๊บๆด้วยสิอันนู้นโอ้โหเขาก็ได้ เอาเรื่องโอ้โหเวล 4-5 จะสู้มันยังไงเนี่ย เอาเดี๋ยวกินก่อน buff แล้วมาเฮ้ยเราไม่มีฮาคิแม่งสู้ไหวปะวะผม ไม่น่าไหวว่ะ มาเด้คุณจะเข้าไงวะเนี่ยเดี๋ยว เอาเด้โอ้ยของเราให้มาดิครับมาดิมันอยู่ในกรงนี้ เป็นไงสึนามิหน่อยไหม มันต้องเจอสึนามิใส่ไว้เพราะโคโคไดมันแพ้น้ำเนี่ย อุ้ยมันตีเข้าไม่ได้เดี๋ยวโว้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 อุ้ยสึนามิอ้ายกูสึนามิทั้งสองฝั่งเลยกินเนื้อก่อนตัวกินเนื้อก่อน โอเคโอ้โหทุกคนดูเขาทำโมเดลมาดีมากนะครับโหน่าสนใจไหมล่ะก็เดี๋ยวมาลองสู้กันได้นะครับแต่ผมจะลองใส่ skill ใส่ไปเฉยๆนะ <laughs> easy น้องหนู อุ้ยดูมันตีทีโหตีโหตีโหตีมันแรงเหมือนนะเว้ย ตัววีเนื้อไม่จำกัดโอเคผมจะไม่เข้าไปใกล้นะครับเพราะว่า เข้าไปใกล้มากจะแบบ โอ้โหเดี๋ยวกินเนื้อ เข้าไงวะ เชื่อเข้าไม่ได้เหรอตัวไป เฮ้ย โอ้ยไปตรงนู้นได้วะผมว่าโคกรายผมสู้ไม่ไหวอะ สวัสดีครับโจร คุณชมรมคนโจรทั้งหลายอ่ะรับไปก่อนโอ้ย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 มือลั่นขี้ขวายแล้ว โอเคเวกูด สุดยอด สุดยอด เฮ้ยสุดยอดไปเลยว่ะ เฮ้ยตัวนั้นมันตีแรงมากอ่ะจริงๆนะ เห็นป่ะไอตัว NPC เนี่ยคือตีทีเดียวมันบินอ่ะ โกงมาแล้ว สึนามิดิสึนามิ โอ้โหไม่น่าเล่นสึนามิเลย โอเคสึนามิอันตรายโอ้ยอย่าไปเล่นหรอเปลี่ยนผล อ่ะขึ้นไปโอ้ยมันยังโดนสึนามิอยู่อ่ะ ขึ้นไปลูกพ่อโอเครอดแล้วรอดแล้วโอเคโอเคมันจะไม่ยุ่งเขานะครับผมจะมาสำรวจซะส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่สู้นะฮะ มันสู้ไม่ไหวไม่ใช่อะไรเอ้า <laughs> อุ้ยกด warp มาอีกแล้ว ช่างมันช่างมันโอเคเราไปต่อนะครับวันนี้เราจะมาแค่รีวิวผลปีศาจอย่างเดียวนะครับ อุ้ยนู่นอะไรวะเฮ้ยเกาะแห่งท้องฟ้าปะวะ เฮ้ยใช่ป่ะ เฮ้ยผมว่าใช่ทุกคนตรงนู้นแม่งเกาะแห่งท้องฟ้านี่ โอเคช่างมันเดี๋ยวเราไป เยี่ยมเยียนเกาะข้างๆก่อนนะครับอันนี้อะไรอ่ะ นู้นอะไรอุ้ยไม่ อะตัวอะไรวะ ตัวอะไรมันเด้งๆอยู่นู่น <laughs> ลองปล่อยขึ้น โอ้ยมันย้อยครับ ไม่ถึง อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพีระมิดนะครับในนี้มีของวะผมมีของวะ โอเคมีของให้เราด้วยก็คือมีตังค์นะครับโอเคสุดยอดไปเลย มา แล้วก็อันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นร้านขายของ เฮ้ยร้านขายของขายอาหารด้วย นี่ครับมีพวกเนื้อขายแล้วก็อันนี้เหรอ เฮ้ยเราสามารถซื้อเพิ่มได้สินะ นี่ไงเราสามารถเอาเงินนี้นะครับมาทำเป็นเงินนี้ได้นะครับเป็นเงินเบลลี่นะครับอ๋อ แล้วก็เงินนี้นะครับมันใช้ warp หรือว่าอะไรต่างๆได้สินะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปกวนตีนคอโคไดก่อน <laughs> เฮ้ยมันจุ่มหน้าดูดิ ว่าไงโอ้โหคอโคไดมันน่าจะอุบาทว่ะดูหน้ามันดิ อย่างวะ <laughs> คอโคไดหน้าตาอุบาทมาก ดูจะเข้าทุบได้ไหมทุบไม่ได้สวัสดีพวก วะหนึ่งหนึ่งวะล่ะน้องชายได้ยังไงล่ะ เป็นไงเป็นไงโอ้ยมันโดดอะไรของมันวะ มึน เหรอไอ้มึนเหรอโอ้มึงทำอะไรของมึง โอเคผมว่าคอโคไดน่าจะประมาณ <laughs> น่าจะโง่มาก <laughs> โอเค นะครับวันนี้เอางี้แล้วกันเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาลองใช้ skill ให้ดูนะครับใครที่แบบอยากเล่นนะครับดาวน์โหลดด้วย <laughs> ดาวน์โหลดมาได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับก็ผมจัดการมาเรียบร้อยแล้วครับได้ drop ของด้วยนะครับก็ถือว่าไม่โหดเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ครับจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครอยากเล่นเกมนี้แล้วก็แบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งอะไรไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ครับจากลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าจะเล่นผลอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะจ๊ะบ๊ายบายครับผมบาย